กระบวนการผลิตไหลลื่นไม่สะดุดตรวจเช็คได้ทุกจุดด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะ สวัสดีครับ ผมเพชรครับ หลักเพชรเทพวงศ์ครับ ตำแหน่ง Engineer บริษัททิปนีเทรดดิ้งครับผม 3E 3นาทีรู้เรื่อง วันนี้เราจะมาแนะนำนวัตกรรมที่จะทำให้กระบวนการผลิตไหลลื่นไม่มีสะดุดด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะจาก Mitsubishi ปัญหาของเจ้าของกิจการหลายๆ คนอาจจะต้องปวดหัว คือกระบวนการผลิตไม่ทันต่อออเดอร์ การตรวจเช็คสินค้าย้อนกลับไปถึงกระบวนการผลิตสินค้า แถมต้องแอบหวั่นๆการผลิตสินค้าไม่ทันใช่ไหม วันนี้เราจะนำเสนอนวัตกรรมอัจฉริยะ ถึงแม้จะชิ้นเล็กจิ๋วแต่ก็เป็นส่วนสำคัญของสายการผลิตเช่นกันนะครับ วันนี้เรามีเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่จะมาช่วย ตรวจสอบกระบวนการผลิตของลูกค้านะครับ โดยเซ็นเซอร์ Code Reader CF26 ตัวนี้นะครับ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการผลิตว่ามีกระบวนการผลิตถูกต้องหรือไม่นะครับผม ซึ่งโดย Code Reader เนี่ยจะช่วยอ่านออเดอร์ของลูกค้าบาร์โค้ดต่างๆ ซึ่ง Code Reader ตัวเนี้ยมีคุณสมบัติอ่านโค้ดได้ 3 แบบ 1. QR Code 2. Barcode 3. Data Matrix ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็ส่วนมากก็ใช้เป็น Barcode หรือ QR Code ในตัว Mail Sensor ตัวเนี้ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่น รุ่นที่ 1 CF26 LR รุ่นที่ 2 CF26 SR ก็คือ CF26 LR จะเป็นรุ่น Long Long Range ก็หมายถึงว่าตัวเนี้ยจะมีระยะในการตรวจสอบบาร์โค้ดได้สูงสุดถึง 1 เมตร ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Short Range ก็จะเป็นระยะสั้น สามารถตรวจสอบได้สูงสุด 10 เซนติเมตร เรามาดูราคากันบ้างดีกว่าครับ โดยตัวที่ 1 CF26 SR จะราคาอยู่ที่ 29,900 นะครับผม และส่วนตัวที่ 2 CF26 LR ราคาอยู่ที่ 32,000 นะครับผม โดยเซ็นเซอร์ Mitsubishi ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เหมาะกับอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรม อาหาร และยา รวมไปถึงบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ ในกระบวนการผลิตของแต่ละอุตสาหกรรม เขาก็จะมี QR code Barcode หรือ Data Matrix ต่างๆ เพื่อตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ต่างๆ โดยทั้งสองรุ่นนั้นทางเรามีบริการติดตั้งดูหน้างาน โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะทำให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้าของเราได้อย่างดีเยี่ยมครับผม เห็นไหมครับว่าเจ้าเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้กระบวนการผลิตของเจ้าของธุรกิจการไหลลื่นไม่มีสะดุด ส่วนวันนี้ 3E 3นาทีรู้เรื่อง ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องเราด้วยนะครับ